โอ้โห นี่นะครับ พุทธศาสนิกชนครับ เนืองแน่นเลยครับ มากราบไหว้บูชาครับ นี่ครับ มาขอพรเนาะ นี่ก็คือวัดอินทารามครับ โอ้ นี่ครับ พี่น้องประชาชนเราครับ ก็มากราบไหว้ขอพรกันเนืองแน่นเลยครับ แม่บรรยากาศสวยงามครับ ทุกคนก็ถือดอกไม้ครับ ธูปเทียนเนาะ เขาไปกราบไหว้ครับ บูชาครับ พระพุทธรูปเนาะในพระอุโบสถครับ นี่ครับ แต่ละคนก็มีได้รับ หนังสือแล้วครับ บทสวดมนต์ครับ ขอพรเนาะ แหมเป็นบรรยากาศที่แสนจะงดงามครับ นั่นแหละครับ มีโต๊ะครับ ไว้คอยบริการครับ ที่ทางวัดจัดไว้ให้เนาะ แหมด้านในก็เปิดไอเย็นแล้วครับ เป็นระบบผ่อนคลายครับ เนื่องจากอากาศด้านนอกเลยแหมบรรยากาศก็ผู้คนเนืองแน่นเนาะ นี่ครับ ตั้งนะโมกันครับ สามจบแล้วครับ กราบไหว้บูชาครับ นี่ก็คือในพระอุโบสถครับ โอ้โห หน้าพระอุโบสถครับ สวยสดงดงามครับ นี่ก็เข้ามาด้านในนะครับ นั่นเลยครับ ก็ทำการจัดแถวครับ เข้าคิวเนาะ ไปกราบไหว้องค์พระประธานครับ ในพระอุโบสถครับ พุทธศาสนิกชนเนาะ ผู้ใจบุญครับ ก็มาขอพรกันเนืองแน่นเลยครับ วัดนี้เนาะ นี่ก็มีกิจกรรมของพระสงฆ์แล้วครับ ก็มาร่วมทำบุญครับ ประพรมน้ำมนต์เนาะ เอาฤกษ์เอาชัยครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเนาะ นี่นะครับ ด้านนอกครับ พระอุโบสถสวยๆแล้วครับ ครับ มีรูปปั้นต่างๆ สวยสดงดงามครับ โอ้โห วิจิตรการตาครับ นี่นะครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับ หน้าพระอุโบสถเนาะ แหม สวยงามครับ อืม นี่นะครับ หน้าโบสถ์วัดอินทารามครับ พี่น้องเราก็มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภกันมากมายครับ นี่นะครับ จัดคิวต่อแถวนะครับ เข้าไปในพระอุโบสถเนาะ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือแออัดเกินไปครับ ต้องจัดคิวเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ไปไหว้พระขอพรครับ นี่นะครับ ภาพจิตรกรรมครับต่างๆเนาะ ประติมากรรมครับ โอ้โห สวยสดงดงามครับ แหม เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ โอ้โห มากมายเหลือเกินครับ เล่นลวดลายเนาะต่างๆครับ นี่ครับด้านนอกพระอุโบสถแล้วครับ สวยๆครับ พุทธศาสนิกชนครับ ก็ที่เลื่อมใสศรัทธานะ ก็มากราบไหว้บูชาครับ ขอโชคขอพรแล้วครับ นี่นะครับ ต้นโพครับ ก็เป็นร่มโพร่มไทรครับ แม่ดูสิครับ มีมนต์ขลังแล้วครับ มีพระพุทธรูปลายล้อมนะครับ นี่ครับ ภาพประติมากรรมครับ สวยงามครับ ที่อยู่ด้านนอกเนาะ เป็นลักษณะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมเนาะ อืม นี่ครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้ไหว้พระขอพรครับ นานเลยครับ วัดแม่นางปลื้มครับ อื้อหือ ย้อนสอนหน่อยเนาะ
เชิญเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านนอกนี้นะครับทางจุดไปย่อยชั้นแรกได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ท่านที่ท่านใดมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้สวยครับนี่ วัดแม่นางปลื้มเนาะ
วัดแม่นางปลื้มก็เป็นอีกวัดหนึ่ง
โอ้บรรยากาศไทยๆครับ
ที่มีโบราณสถานเก่าแก่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
หลวงพ่อขาวนะ
เป็นหลวงพ่อขาวพุทธนิมิตของกรุงศรีรัตนไตร
โอ้
ก็เป็นพระพุทธรูปสมัย
สวยงาม
สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ขอเรียนเชิญ
พุทธศาสนิกชนครับ ก็มากราบไหว้เนาะนั่นนะครับเห็นหลวงพ่อขาวอยู่ด้านในครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านนอกนะครับ
อ่า สวยงามครับ วัด วัดแม่นางปลื้มครับ อืม นี่ครับ ยังเป็นสไตล์วินเทจเลยครับ พระอุโบสถเนาะ แม่สวยงาม อิฐล้วนๆเนาะ โอ้โฮ ครับ ด้านหลังก็จะมีเจดีย์เนาะ นะครับ ไป ขึ้น ขึ้น นกเป็นนั่นบ่นะ โอ้บันไดค่อนข้างสูง ก่อนเข้าไปไหว้นะ ก็จะมี การจุดธูปจุดเทียนจุดดอกไม้ครับวางด้านนอกครับ เนื่องจากด้านในมันแออัดเนาะ อากาศไม่ถ่ายเท นี่ คาถาบูชาครับ มา มาไหว้พระกัน
มันเรียน
กราบไหว้บูชา นี่เลยครับ นี่ก็ทางเข้าพระอุโบสถเนาะ ว้าว อย่างสวยอะ โอ้มีมนต์ขลังนะ นี่นะครับด้านบน โอ้โห สุดยอดแล้วครับ วัดแม่นางปลื้มนะ ครับนี่ครับหลวงพ่อขาว แหมสง่างาม เลื่อมใสศรัทธา ทางเข้าเป็นพระอุโบสถนี้ สวยงาม
ตามสบายตามสบายหยิบน้ำในตู้เย็นดื่มได้นะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณครับ
หลวงพ่อครับผมจะหน่อยนะครับผมจะไป ผมจะไป
นี่ครับอัฐบริขารเครื่องถวายต่างๆ โอ้โห วัดแม่นางปลื้มครับแม่ สวยงามครับ มีมนต์เสน่ห์ครับดูแล้วมีมนต์ขลังนะ
มีมีเยอะแยะเลย
ด้านบนนะ โอ้สวยงามครับมีมนต์เสน่ห์นะมีมนต์ขลังครับ วัดแม่นางปลื้มอื้อฮือ สุดยอดเลย